โอเคเที่ยงคืนเขาบอกว่า เกมอะไรน่าจะทำการอัปเดต KingPiece ใช่ไหมกูเลื่อนแป๊บ
KingPiece ครับผม
นี่ไง เป็นรูปมังกร มังกรอื่นเหรอ <laughs> ไม่รู้ว่าไว้ห่าเฮ้ย
โคตรเท่โคตรเท่
เฮ้ยอัปเดตมาโคตรเยอะเลยนะเลเวลตันประมาณ หนึ่งพัน เอ้ย สามพันหนึ่งร้อย โอ้โหสุดยอด
อุ้ย
สุดยอดจริงๆ โอเค
ใช่ใช่เพิ่มมาตั้งร้อยวิวอ่ะ
ป้าเดี๋ยวเราทำการกดเข้าเกมกันเลยดีกว่าโอเค let's go เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate เจ็ดเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมนะครับ KINGNONKD กับน้องไว้คนเดิมนะครับ
โอเค
โอเคผมตอนนี้เราก็ทำการเข้าสู่โหมดอัปเดตแล้วเนาะนะครับผมและวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวแบบคร่าวๆนะครับผมคร่าวๆก่อนนะแต่ทำการสรุปให้ฟังเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะ
โอเคโอ
ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด
เค
subscribe ผมด้วยกันนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ขอห้าร้อยไลค์ขึ้นไปหรือว่า หนึ่งพัน ไลค์ก็ได้ลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะโอเคนะครับผมใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูคลิปกันดีกว่านะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ทำการมารีวิวอาผลปีศาจใหม่เนาะไม่ใช่ใหม่ใหม่หาอะไรมังกรนะผมรีเมคนะครับผมแล้วก็ขาดำนั่นเองนะครับผมอ่าขาดำ V วี
ใช่ โอเค
ทู นี่คือไม่จำเป็นต้องอะไรเลยนะครับผมคือมันจะเป็นแบบว่าเหมือนทำทำมาแล้วอ่ะเออเห็นปะเออ
อุ๊ อุ๊ทีเดียวตาย
ไอ้ไว้ทีเดียวตายเขาก็จอกเลยมึงอ่ะโอ้โหเป็นไงล่ะขาดำเขาเฟี้ยว
โอ้กระจอกอ่ะโอ้
โอเคนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะทำการมาพูดก่อนเนาะเดี๋ยวเรื่องของ Xbox เนี่ยผมทำการมารีวิวตอนท้ายคลิปนะครับ Xbox เอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมนะโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของการสรุปก่อนดีกว่าอ่ะไว้พูดมาเลยครับผมเดี๋ยวจะให้น้องไว้พูดนะ
โอเค
โอเคลุย
เวลตันนะครับจะเป็นจาก สามพัน นะครับ ตอนนี้เป็น สามพันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ stat สามารถอัพได้ถึง สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็มีเกาะใหม่เข้ามา
โอ้โห
มี quest ใหม่ แล้วก็มี raid boss ใหม่นะครับ แล้วก็ผลปีศาจใหม่นะครับ แล้วก็ดาบใหม่ แล้วก็ fighting style ใหม่ หรือว่ารูปแบบการต่อสู้ใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็มี การปรับปรุง Dark Lake นะครับ แล้วก็ปรับปรุงมังกร มีผลแรงโน้มถ่วงตื่นด้วยนะครับ แล้วก็ เพิ่มการสุ่มสีมังกรนะครับ แล้วก็รับรอง Xbox แล้วก็การตั้งค่าภาษาไทยนะครับ แล้วก็ Swordman นะครับ จะเขาเรียกว่าอะไรวะ
เออว่ะ
เกิดอะไรวะจากสามชั่วโมงเป็นสองชั่วโมงนะก็คือลดเวลาเกิดนั่นเองแล้วก็
อ่า ใช่นะครับ
คิงซามูไรนะครับจะ ตั้งแต่แต่ก่อนใช่ไหมไม่ได้เกิดประมาณสี่ถึงหกชั่วโมงแต่ตอนนี้จะปรับเป็น
อืมอืม สองชั่วโมงอ่า
สามถึงสี่ชั่วโมง
ประมาณนั้นนะครับผมอ่ะ
ใช่แล้วก็ เพิ่มก็คือไอ้ Golden Arena แล้ว แล้วก็การฆ่าบอสนะครับมันจะมีโอกาส drop
ใช่
gem นะครับสิบเปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่งชิ้นนะครับ
ใช่นะครับ คือคือค่าบอสเราจะทำการได้ได้ gem เลยเนาะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยพูดทีหลังเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้ด้วยนะครับคือตอนที่ผมอัดตอนเที่ยงคืนนะอาจจะไม่ค่อยมีข้อมูลที่แบบเออพาไปนั่นไปนี้ได้ผมยังไม่รู้จุดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นจะทำการไปรีวิวขาดงขาดำเนาะก็เอาง่ายนะครับผมก็คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่เนาะที่ไอ้ไว้เนี่ยมันพูดเนี่ยไว้ใต้ล่างคลิปนี้ไปอ่านกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องไว้แปลแล้วก็อ่าผมทำการอ่าเขียนไว้ตรงที่ใต้
ใช่ เออ
description เลยก็ได้นะครับผมตามนี้นะเผื่อใครที่อาอาจจะอ่านอะไรประมาณนี้เนาะโอเคนะครับผมอันนี้มันคือเองเอามาจากไหนนะใน Discord ของ KingPiece ใช่ไหม
ใช่ครับผมใน Discord King Piece ครับ
โอเคนะครับผมแอดมินก็แจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนผลใหม่เป็นผลอะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้นะไว้ผลใหม่จริงป่ะเนี่ย
ผลแรกเอ้ยผลแรงโน้มถ่วงตื่นพี่
อ๋อนี่ไง ใช่ปะ ผลใหม่คือผลไดโนเสาร์ปะ
เออแล้วก็มีผลใหม่ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะคนดูขอทำการซื้อก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยรีวิวในคลิปหน้าเออคลิปนี้แหละผมรีวิวหมดเลยดีกว่านะครับน่าจะใช่ผลใหม่นะ
แต่กาวิตี้กาวิตี้ก็ขายแล้วตอนเนี้ย
อากาวิตี้นี้ไม่ผมไม่รู้นะผมซื้อมาแล้วเมื่อกี้ผมลองแล้วมันก็เหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวพี่ขอลองก่อนอันนี้คือผลใหม่เหรอ
ไม่รู้ ไหนไหนไหน
ไหนลองดูหน่อยนี่ โอ้เป็นนี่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  ไอ้ไว้มึงดูดิ
เอาเฮ้ย
โคตรเท่โอ้โหมังกร
เฮ้ยคอนเท่คอนเท่
โคตรน่ารักเลยว่ะก็ขอดู
ว้าว
skill หน่อยดิ
เอ้ย
skill X
ไม่น่ารักเลยแต่ตัวเป็นฐาน
เอ้ย เดี๋ยวมึงตาย
อ้าวโอ้ทีเดียวโอ้ก็ต้องตายแล้วผมกระจอกอ่ะ
โคตรโหด โอ้โหเฮ้ยคนดูครับอย่างเฟี้ยวโอ้โห
อ๋อมันก็คือไอ้นี่นี่หว่าไอ้อะไรวะ ไอ้ไดโนเสาร์กินพืชอะไดโนเสาร์กินพืชอะ
อะไรเรา ใช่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 แล้วแหละโอเคประมาณนี้เนาะ
มันดันมาอยู่ในนี้ซะแล้วหมูทำออกมาดีอ่ะ
เรามารีวิวคร่าวๆสวยนะสวยนะสวยนะพี่ว่า
เออ
โอเคนะครับผมแล้วก็ด้านของนี่เนาะเอ้ยแป๊บหนึ่งรับรองภาษาไทยนะเมื่อกี้มันขึ้นว่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเมื่อกี้มันขึ้นแต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นละแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวผมทำการลอง
รายละเอียดดีอ่ะ เออการ การตั้งตั้งค่าภาษาไทยครับ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ผมขึ้นนะแต่ตอนนี้มันไม่ขึ้น <laughs> ไอ้บ้าเป็นเพราะอะไรวะคลิปนี้จะเร็วๆนะคนดูเฮ้ย เดี๋ยวไว้มันไม่ขึ้นว่ะเดี๋ยวพี่ขอรีเกมแป๊บหนึ่งนะโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมการตั้งค่าภาษาไทยนี่นะครับนี่
เฮ้ย
นี่เปลี่ยนอู้มึงเปลี่ยนดูดิเองเองเปลี่ยนได้ปะเนี่ยตอนนี้
เออไม่ได้แล้วครับเข้ามานานแล้วครับ <laughs> จบแล้ว
โอเคก็ต้องเปลี่ยนตั้งแต่แรกเนาะก็จะมีอัญมณีนั่นเองนะครับผม
ใช่
<laughs> แล้วก็จะเป็นด้านของเมนูเนาะเขาบอกเลยนะค่าประสบการณ์เลือดนะครับผมอะไรต่างๆที่ผมเคย spoil ไปเนาะประมาณนี้นะครับหรือว่าโค้ดอะไรประมาณนี้เนาะเฮ้ยก็ถือว่าดีเลยนะทำเพื่อคนแบบคนไทยแบบจริงๆอ่ะคือแบบเอ้ยกูแบ่บอ่านอังกฤษไม่ออกประมาณเนี้ยเออก็ได้นะผมโง่ๆแบบผมเนี่ยควรใช้เลยนะครับผม
ใช เออ ไอ้ไว้ด้วยโง่เหมือนกัน
เฮ้ยโอ้โหไว้เกินไปโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านของอาฮาคิราชันดีกว่าเนาะเปลี่ยนไปไหม นั่นไงมันไม่ใช่ฮาคิราชันแน่ๆนะครับโอเคแล้วก็จะมีดาบใหม่เนาะ
ใช่
เออก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเป็นดาบอะไรนะครับมาเดี๋ยวเรามารีวิว Black Red วี ทู ดีกว่านะครับผมเครื่องมาคีเลย ทำการกด Z ครับผมเป็นแบบนี้อ่าตามที่เขารีวิวเลย <laughs> กูกูไม่ข้ามหมดแล้วกูคือสงสารมึงว่ะโอเคนะผมนี่
เออโดนกระทืบจนข้างหัวเรือศูนย์
ประมาณนี้นะคนดูอ่าก็ถือว่าแรงเท่ขึ้นกว่าเดิมเอางี้ดีกว่าเป็นการต่อสู้ที่เฟี้ยวกว่าเดิมนี่นะครับผมอันนี้คือ skill X ปึ๊บนะครับผมแล้วก็ skill
อู้
R C ล่ะ C C เป็นไงปึ๊บเฮ้หายเลยไอ้ห่าเอ้ย
<laughs> โดนอีกแล้ว
ไหนเดี๋ยวผมขอลองท่าที่แบบว่าเขา warp ดินี่ปะ อ๋อไม่ใช่อันนี้คือแบบนี่ไงที่เขา spoil เนาะ
ไอไอหมุนตัวเตะ
อ่า skill C นี่คือ warp นะครับปึ๊บแบบนี้อ่าใช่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  skill C เป็น skill warp เลยนะครับผมประมาณนี้
แต่แต่ที่เขาอันนี้มาอันนี้ไม่ใช่ไงมันต้องเป็นเท้าไฟไม่ใช่ไง
เดี๋ยวเรา อ่าเดี๋ยวพี่ทำการเท้าไฟให้ดูนะปึ๊บแบบนี้
โอเคโอเค
อาแบบนี้
เย่็ดเย็ด
เฮ้ยเฟี้ยวจ้าเลยกูบอกเลยนะ
อุ้ยโคตรเท่
เฟี้ยวเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย็ด โอ้กูไปไกลๆก่อนกูโดนฆ่า
ปึ๊บ แล้วก็บึ๊บโอ้โหอย่างเท่คนดู
เย็ดโอ้
เฟี้ยวจ้าดอืออะไร
เอ้ย
จ้าด นี่นะครับประมาณนี้เนาะสับอาขาดำ วี ทู นั่นเองนะครับผมเอาละต่อไปนะผมเป็นด้านของมังกรนะครับผม <laughs> skill Z ก็ประมาณนี้เลยจำได้ไหมไว้ถ้าเราเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือเราต้องแปลงร่างใช่ไหมตอนนี้เขาไม่ได้แปลงร่างละคือกด
โดนอีกแล้ว
skill Z ได้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้
อ๋อ อ๋อแล้วที่เขาอ๋อที่เราเห็นอันนั้นเรานึกว่าเป็นไอ้นี่ไงที่เรานึกว่าเป็นฮาคิราชันอ่ะแต่มันคืออันนี้
นะครับ อ่า นี่นะครับผมนี่
ใช่นี่ท่าเหมือนเลยนี่แหละ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ครับท่านี้เลยครับท่านี้เลย
ไหนไหนเขาดูก่อน
อ๋อผมก็ว่าอยู่ว่าผมเห็นเหมือนคำว่าดาดากอนอยู่นะใช่อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
เออว่ามันแบบฟุบอย่างนี้เนาะ ใช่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 โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวดู skill X ดีกว่า skill X ครับผม อ่าเป็นแบบนี้
โอ้ย
คือเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าเปิดอ่าเขาเรียกว่าร่างมังกรนะครับผมคือแบบนี้เลยนะ เฮ้ยมันเฟี้ยวตรงนี้แหละมันเท่เนาะ เนี่ย
เออมันโกงอ่ะ
มันโกงนะผมคิดว่ามันโหดกว่าเดิมอ่ะจริงๆมันโหดกว่าเดิมมากๆนะครับโอเคครับผม
ชิลดี
skill Z เอ้ย skill C นะผมต่อไป skill C เป็นแบบนี้เนาะคำรามได้เลยครับ
นี่แหละ skill นี้เลยเนี่ยเออที่เห็นในรูปอ่ะ
เออใช่ถูกไอ้ไว้ถูกต้องเลยครับผมเพราะว่าโปรไฟล์หรือว่าปกเนี่ยก็เป็นด้านของมังกรนะผลอาปีศาจอาซีซั่นเนี้ยก็เลยแบบดีดีมากๆนะครับผมคลิปนี้อาจจะยาวขออภัยด้วยนะและอาจจะไม่ตัดอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะครับผมก็ดูแบบชิวๆเรียวๆไปเลยพร้อมๆผมนั่นเอง
เออมันจะ ใช่ คลิปนี้แบบสาระนะครับสาระคลิปนี้
ใช่สาระไปเลยนะครับผมนะคนดูโอเคนะผมมาเดี๋ยวขอดูข้างหน้าหน่อยจะเหมือนกับที่ไอ้ไว้บอกหรือเปล่า skill C ผมอ่าใช่เลยใช่เลยแรงมากเนาะไปเนาะ
โอ้ย เป๊ะเป๊ะใช่ใช่โอ้โห
เดี๋ยวเรามาดู skill B ไหม
เป็น skill
skill B
วงกว้างด้วยครับ
อ่า skill B ทำไม่ได้นะครับต้องเปิดร่างเต็มก็คือ skill V ครับผมวึบแบบนี้
บึ้ง
มึงดู
เย็ด
ไอ้ไว้โคตรเท่เหมือนกับจิ้งจอกเลย
อุ้ยเหมือนอนิเมะเลยครับเหมือนอนิเมะเลย
มึงดูไหมเหมือนมันเหมือนตัวอะไรรู้ไหม
ดูดิ
จิ้งจก <laughs> จิ้งจกสองหางพูดเล่นนะครับผมก็
มันบิดเบี้ยวบิดเบี้ยวอ่ะ
นี่นะครับผมก็คือเป็นด้านของร่างใหม่ของมังกรนี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวถามก่อนละกันมันดีไหมเอาไว้พี่พูดตรงว่าคือมันเหมือนในอนิเมะจริงๆครับคนดู
ใช่ใช่ลงรายละเอียดได้ดีมากนะครับ
จริงๆคือรายละเอียดเขาเนี่ยมันเหมือนอนิเมะนะครับผมในอนิเมะนะคนปั้นเนี่ยน่าจะเป็นน้องอาโมชินะครับผมนะโมชินะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมนี่โอเคลองแบบลองนี่ดิอ่าการเคลื่อนไหวของผลปีศาจนะครับผมประมาณนี้เลยดีนะ
โห เหมือนเลยอ่ะ
ว่าเฟี้ยวเลยเหมือนเลยอะแบบ
ดีจัด
มันผิวกว่าผมพูดตรงๆได้ไหม
เออ นี่ดูดิ
คือ
งอ
คือกูจะไม่เอาหน้าของ Blox Fruits เลยนะ ผมคิดว่าแม่งดีกว่า Blox Fruits อะเอาง่ายเลยนะผมด้านของผลปีศาจเอาจริงๆนะผมของมังกรเนี่ย
สุดจัดสุดจัด
มันเหมือนจริงๆนะผมเหมือนแบบพญานาคหรืออะไรเงี้ยเหมือนแบบเออเคยถ้าใครเคยเห็นงูจะรู้เลยว่าเป็นการเคลื่อนที่เป็นแบบนี้เออนั่นแหละนะครับผม
เออ ใช่งูงูตอนมันอยู่ในน้ำอ่ะเออ
อ่าใช่นะครับผมโอเคเดี๋ยวคุณดูจะเห็นว่ามึงจะรีวิวมังกรในคลิปไม่ได้นะพี่
เอา
<laughs> โอเคผมเดี๋ยวทำการกด
<laughs>
Z นะครับผมกด Z เป็นแบบนี้นะกด
โอเคโอเค
X นะครับผมเฮ้ยโอ้โห
โห อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันม้วนตัวเฮ้ยโคตรเฟี้ยว
โห โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่
เท่เกินเฟี้ยวเกินขึ้นข้างบนนั้น
เยสเยสเยสโคตรโกง
แต่ผมพูดตรงๆเลยนะว่าการบังคับผลปีศาจเนี่ยมันยากนะ <laughs> มันไม่เหมือนแต่ก่อนมากนะผมเนี่ยมันยากอยู่พอสมควร
เออมันแบบมันผิวเกินนะ
นี่ โอเค
อู้ มันเหมือนพายุนะครับ
ก็คือแบบลงดันอาจจะโหดมากๆนะครับผมอ่ะ
สุดจัด
skill C ผมการคำรามครับอ่าลักษณะแบบนี้ฟึบฟึบ
อุ้ย คำราม
<laughs> ชอบตรงนี้มากๆโอเค
นี่ เย้โคตรเท่
เดี๋ยวเรามาดู skill B ครับเป็นการยิงอ๋อจี๊ดเหมือนเดิมพลังน้ำ
โอ้
แบบนี้นะครับ
อุ้ยยิงได้รัว
เฮ้ย ไฟไฟมันเท่กว่าเดิมนะ
ๆเออ สวยจัดเลย
เออเฟี้ยวจริงๆนะครับผมและมังกรสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับผมอ่ะ
เออแล้วมันทำการ
เราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอ่ะต้อง
สุ่ม
สุ่มสีเหรอ
สุ่มกันนี่แหละสุ่มกันนี่แหละ
ใช่เหรอ
ผมว่านะอ่ะลองดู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 
อ่ะลองลองดูนะคนดูอ่ะลองลองลอง
ผมคิดว่าใช่แน่ๆอะเออ
อ่ะลองลองอ่ะลองอ่ะลองดูอันไหนเมื่อกี้เมื่อกี้สีกันนะ
ไหนลองดูหน่อยดิดูหน่อยดิ
อ่าเฮ้ยหมายว่า ลักษณะของไดโนเสาร์ของมังกรสิบ gem ไอ้เหี้ยมังกรต้องสิบ gem เว้ย
เอาไงอะเอาไงอะ
อ่าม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 าเดี๋ยวพี่ซื้อลองลองลองอ่ะคนดูผมเพื่อคนดูนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย
มีไหม ใช่แล้วพี่แสดงว่ามันก็สุ่มได้ดิถ้ามันขึ้นอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันบอกว่าจะสุ่มมังกรกับไดโนเสาร์เว้ยมีสองอย่างนะครับเออเดี๋ยวลองสุ่มดูเลย
อ๋อ เฮ้ยเยสอยากดูแล้วว่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยวเราลองดูนะสิบ gem นะผมอันนี้ของมังกรนะครับอ่ะสุ่มเลยครับ
จะเท่ขนาดไหนวะ
เฮ้ยแป๊บนึง <laughs> เปลี่ยนร่าง
<laughs> เออเออเอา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 
เอ้า
อะไรวะ
แบบเดิมนี่ว่ะ
เอาเอาเฮ้ยเอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยแต่มันแต่มันแต่นะ ลักษณะของมังกรสิบ
ไหนไหนลองแปลงใหม่ดิสุ่มไปแล้วไม่ใช่ไง
เราฆ่าตัวตายไหม
อ่ะ
อ่ะโอเคครับมาเดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่ง
เออ
skill นี่ อ่ะทำไมไม่เปลี่ยนวะไม่รู้นะคนดู
อะ อะไรวะ
<laughs> งั้นก็เดี๋ยวลองแอดมิน
ลองลองใช้ skill ดิ skill เปลี่ยนสีไหม
แอดมิน อ่ะเป็น skill ไม่เปลี่ยน
โอ้ทำเหมือนเดิมเลยอะอะไรวะ
แต่ว่าตอนตอนที่พี่ขายขายร่างมันจะเป็นสีนะเนี่ยเป็นสีม่วงนะม่วงดำประมาณนี้ เออไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคนดูครับนี่ก็เดี๋ยวเราก็ลองให้เขาแค่เนาะผมก็เสียไปละสิบ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
gem แล้วก็เสียไปถึงพันกว่า Robux คลิปนี้ผมเสียโคตรเยอะนะครับผมคนดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยละกันอ่ะประมาณนี้นะครับผมเรารีวิวเนาะอ่ะครบละสำหรับ
ใช่
วี ทู แล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับผมแล้วก็ผลใหม่อ่ะผลใหม่ด้วย
แล้วก็อะไรนะ เขาบอกว่ามีเกาะใหม่พี่เราไปตามหากันไหม
ก็ใหม่ป่ะเดี๋ยวเราตามหากันดีกว่านะครับขออนุญาตไปตามหาผลใหม่แป๊บนึงนะน่าจะโลกใหม่นะครับโอเคนะครับผมโลกใหม่นะผมเข้ามาแล้วผมลองหันซ้ายมาดูนะผมเออเผลอเผลอแบบเจอเกาะเลยนะผมน่าจะใช่เกาะใหม่นะผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ย
ไปน่าจะอยู่ที่โลกใหม่
เอ็น พี ซี เหรอ ขอดูหน่อยมันคือ เอ็น พี ซี อะไร เอ็น พี ซี เก่าแล้วหรือเปล่ายังไม่ทราบนะครับเพราะผมไม่ค่อยได้ดูเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาเวกเฮ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเวกเลยวะ เฮ้ย
เฮ้ยเอาเวกไอ้นี่เป้าไอ้นี่เป้าไอ้ไอ้ไอ้
เอาเวกมาสเตอร์
ผลใหม่อ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ผลใหม่เดี๋ยวเขาเรียกว่าผลแรงโน้มถ่วง
เออไม่รู้ว่าแต่มันบอกว่าแกยังไม่พร้อมนะ คนดูกูไม่พร้อมตรงไหนวะไอ้ห่า
พี่ต้องไปเอาพี่ไปเอาผลมาก่อนเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูลองไปเอาผลมาใหม่นะโอเคไหม
เออผลผลแรงโน้มถ่วงนะ
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยโอ้โหกูเอาแรงโน้มถ่วงมาเลยเหรอ มึงมึงซื้อมาได้ไหมมึงมีตังค์พอปะ
<laughs> ผมผมไม่มีอ่ะเออไม่มีพอ
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยคลิปหน้าแล้วกันนะตรงนี้เพราะพี่ก็ต้อง <laughs> ขี้เกียจขี้เกียจเอาง่ายเลยคนดูก็ตรงนี้นะครับผมได้เป็นจุด awake นะเนี่ย awake นะผม master ตรงนี้นะครับผมก็ลองหาดูนะครับผมประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวผมทำการบินไปก่อนแล้วกันเนาะนี่นี่นี่คนดูครับมันคือเกาะใหม่นะครับ โอเคบินเลยถ้าเกิดว่าอ่าคลิปนี้ปล่อยไปแล้วก็ขาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพวกผมเนี่ยรีบอัดเนาะแล้วก็ลงตอนเช้ามากๆนะผมประมาณหกโมงหกโมงครึ่งประมาณนี้แหละนะครับผมผมก็ตัดคลิปตั้งแต่ตอนดึกเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้ปล่อยไปข้อมูลยังไม่แน่นพอไม่ไม่อย่ามาโทษผมนะเพราะว่าผมเนี่ยอัดแบบสดๆเลยนะครับผมแบบไม่ได้ไปดูเบคบอยพี่เบคยังไม่ยังไม่ลงคลิปอะเอาง่ายเลยนะผมอ่ะเอาง่ายๆเลยเนาะโอเคครับมามาตัวที่เกาะใหม่นะผมใช่ปะเป็นเกาะใหม่ปะวะ หึ
ไม่รู้อ่ะพี่แชร์หน้าจอได้ไหม
เพราะว่าเอ็งเอ็งเคยมาสำรวจยังอ่ะเอ็งเคยมาสำรวจยัง เฮ้ยตรงนี้คืออะไรวะ
ไหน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 พี่แชร์หน้าจอได้ไหม
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวพี่แชร์โอเคนะครับผมนี่ลองมาเช็คตรง quest นะครับนี่ไงครับผมก็น่าเป็นเกาะใหม่แน่นอนนะครับผมโอเคจัดการโครงกระดูกถือดาบโอเคผมคิดว่าเนี่ยจะมีของรางวัลเขาบอกไว้เลยนะอ่านี่นะผมเนี่ยข้ามีของให้ท่านอ๋อประมาณนี้
น่าจะเป็นดาบใหม่แน่เลยพี่
ใช่ใช่เป็นดาบใหม่แน่ๆนะครับผม
ดาบดาบใหม่นะครับน่าจะเป็นไปได้นะครับ
อ่าน่าจะเป็นไปได้นะครับผมโอเคซึ่งถามว่าตัวกู <laughs> ตัวกูเวลไม่ถึงนะผมครูขออภัยด้วยละกันนะครับตัวผมยังเวลไม่ถึงนะครับโอเคขอดูตัวนี้หน่อย
ถ้าใครเลือกตันก็มาได้เลยนะครับ
ใช่นะแต่ก็อย่าเพิ่งจบคลิปอย่าเพิ่งปิดอะไรไปนะผมเพราะว่าเรายังไม่ได้อ่าเขาเรียกว่า อ่ารีวิวนะผมด้านของ Xbox เลยนะผม Xbox ยังไม่ได้รี่วิว
รีวิว ใช การลอง Xbox
อ่ะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะครับผมทำการอ่าฆ่าตัวตายและทำการไปซื้อผลแรงโน้มถ่วงเนาะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะว่าผมเนี่ย จะ
Awake
awake ได้หรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่า
ได้ไหม เอ้ยเอาว่าว่าตื่นเต้นว่ะ
อ่าคือตื่นเต้นว่าเหมือนกันว่าน้องชาย
ยังไงเอาเลยแล้วพี่เลยเลยเลย
ไหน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 เอาไป
กาวิตี้กาวิตี้นั่นนั่นนั่นเออนั่นแหละ
Gravity อ่ะนี่นะ
พี่มีถาวรไหมหรือซื้อไปเลยเออซื้อแบบนั้นก็ได้นั่นแหละ
ไม่มี กดอะไรนะ กดกดแล้วอะ
อ่ะเอ้ยเอ้ยเอาโอ้โหมันเท่าไหร่วะน่ะกี่ล้านวะน่ะ
ตังค์ไม่พอ โอ้งั้นกูซื้อแม่งเลยอย่างนี้เลยอะ
สองล้าน
กูซื้อไปเลยอะ
ชิบหายเลย
โอ้โห Robux ไม่พอคนดู
โอ้
Robux หมดตัวกูเลยเหรอคลิปเนี้ย
โอ้ชิบหาย
โอ้คนดู
ลงทุนจัดจัด
แป๊บหนึ่งนะเฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอะไรวะเนี่ยโอ้คนดูครับผม Robux ผมหมดเลย เดี๋ยว
โอ้ my god
แป๊บหนึ่ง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  ปึ๊บโอเคกูไปเติม Robux แป๊บหนึ่งโอเคครับมาเติมละคุณดูครับเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
เรียบร้อยครับผม
คือคือเสี่ยงอะเอาง่ายคลิปนี้เสี่ยงจัดอะคนดู
ใช้เลยใช้เลย
อ่ะเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าผมจะได้จริงหรือเปล่า
เออ ไปบินไปเลยพี่มันบินได้
บินได้โอเคบินได้บินได้
มันมี skill บินเออไปเลย
โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ด้วยกันผมมีทั้งหมดอ่ะสองหมื่นกดวกสามหมื่นป่ะไม่ว่าสองหมื่นนี่แหละ ผมแม่งเปย์จนหมดตัวเลยนะครับผมคนดูก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะผมในการทำคลิปต่อไปเนาะโอเคนะผมก็อย่าลืมอย่าเพิ่งกอไปไหนนะเว้ยคนดูอย่าเพิ่งปิดคลิปไปนะครับคือยาวๆไปเลยในคลิปนี้นะครับผมก็คือสาระเต็มๆนะครับผมฟังตรงไหนได้หมด่เลยนะครับ
ใช พยายามสรุปให้สุดๆแล้วครับ
อืมใช่คือนี้สรุปให้แบบรวดเร็วกระทัดรัดแล้วนะครับผมโอเคก็ใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผมทำการอ่าพิมพ์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมก็ลองไปอ่านดูได้นะครับผมหรือว่าเข้าไปใน Discord ของ KingPiece ก็ได้นะครับโอเคนะครับผมคือจริงๆเนี่ยผมก็อยากจะรีวิวให้ครบหมดนะแต่ว่าตอนนี้พวกผมยังไม่รู้อะไรที่มันแน่ชัดแต่ว่ารู้จุด awake ละนะครับผมอ่าคือตรงนี้เนาะ
ใช่เดี๋ยวจะมาลองเอาเวกกันดูนะครับว่าได้หรือเปล่า
โอเค ใช่ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับโอเค Gravity Awake ว่ะใช่ไหม
แต่ผมว่ามันต้องเสียอะไรอีกแน่เลยวะพี่
ใช่กูต้องเสียอะไรสักอย่างป่ะ
เดี๋ยวต้องมาดูก่อนนี่ใช้เจมใช้อะไรเปล่า
เอ้าตรงนี้ป่ะวะ
ไหนพี่เจตรงไหนผมก็ไม่รู้นะผมไม่เคยมาดูพี่มาดู
โอ้ตรงตรงตรง กูเริ่มงงไปหมดแล้ว
จำจำได้ปะเนี่ย
ไม่มั่วไงมั่วไง
สวยแล้ว
อ๋อนี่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 
เออจากนั้นนะ
ตอนผมก็ได้ว่าตัวอะไรโดโดตัวเล็กไอ้ห่าเอ้ยอยู่ๆเจอเลย เดี๋ยวเราทำการมารีวิวของ Xbox ด้วยนะครับอ่าโอเคผมถึงแล้วคนดู
อุ้ยเอาว่ะ
นี่ผม นี่
ตัวกระจิ้วริ้วเลย
เห็นปะเมื่อเฮ้ยทุยกูอ่าน
เหมือนว่าพลัง
เหมือนว่าคนคนที่มึงกำพูดกูแทรกกูดิเหมือนว่าพลังของของแกเนี่ยมันจะตื่นประมาณนี้นะโอเคของด้วยของผลสัตว์ไม้ของแกโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมคือโชคดีเฮ้ยได้ไงได้แล้วได้ปะกลัวไปยัง
เฮ้ย สรุปก็คือได้แหละเอาเฮ้ยเฮ้ย ไหนวะ ดีดูดิมันมันมันบอกว่าสามารถทำได้นี่ ไหนวะเอา skill เป็นยังไงวะยังไม่รู้เลย
เฮ้ย
ถ้าถ้าไปดูในคลิปพี่เบคก็จะรู้ไงไอ้ที่เขาเอาลงใน Discord อะ
เหมือนเดิมปะ
ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ผมไม่เคยใช้จริงๆนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ขอให้โชคดีนะครับผม
อาจจะไม่เดิมว่ะเดี๋ยวดูในคลิปเอา
หรือว่าเราต้องแบบ อืมเหมือนว่า คือ คือแบบว่ามันบอกว่าผลปีศาจผมเนี่ยมันสามารถตื่นได้เพราะเมื่อกี้เนี่ยผมเอามังกรมามันไม่ให้ไงเออนะครับก็เอาง่ายๆนะผมผมคิดว่ามันต้องเอานำอะไรสักอย่างเนี่ยมาหาไอ้ตัวนี้
ใช่
นะผมอ่ะก็เหมือนกับไปหาของมาเอาเวกอะคนดูเข้าใจนะเนี่ยเห็นปะมันว่าโชคดีอยู่นะครับผมอ่ะคือกูยังไม่ได้ skill สักอย่างเลยนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยมาดูในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวผมการสอนเอาเวกผลแล้วกันนะครับคลิปหน้านะโอเคป้าเดี๋ยวทำการมาเสียบจอย Xbox ก่อนดีกว่านะครับโอเคเสียบจอยแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่าเสียบจอยนะ โอเคเรียบร้อยนะครับอ่าผมเสียบแล้วนะคนดูครับแป๊บหนึ่ง อ่านี่นะครับผมเสียบจอยนะแต่ว่า ผมไม่ทราบเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะลองออกเกมเข้าใหม่ดูแล้วกันนะคนดูโอเคนะครับผมก็คือว่าผมจะแนะนำสำหรับคนที่เล่นในจอยเนาะ ต้องถอดคีย์บอร์ดออกก่อนนะครับถึงมันจะเป็นหน้า ยู ไอ ขึ้นมานะถ้าเกิดว่าไม่ถอดมันไม่ขึ้นเว้ยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมนี่คือเล่นใน Xbox นี่นะครับผมนี่โอ้โหอย่างเฟี้ยวโอ้โหประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคขอดูใหม่อีกรอบโอเคนี่เลย เออไม่รู้ว่าอันนี้มันตื่นแล้วหรือเปล่านะคนดูอันนี้ไม่ทราบเนาะ
แต่ชื่อ skill เหมือนกันหมดเลยพี่
ใช่ไหม
น่าไม่น่าจะใช่ว่ะน่าจะตื่นว่ะมันลองกดไอ้
เน
skill ที่ว่ามันลงมารัวๆดิ
ไม่รู้นะคนดู เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันใครรู้ก็คอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมัน relay อยู่ โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับการเล่น Xbox นี่นะครับผมจอย Xbox แล้วก็อ่านี่นะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคนี่นี่นี่อันนี้ skill แบบนี้ นี่
นี่เออใช่พี่อันนี้แหละตื่นแล้วแหละ
ตื่นเหรอตื่นแล้วเหรอ
ตื่นตื่นแล้วตื่นแล้ว
ใช่เหรอโอเค
เออแค่เราเอาไปใช้ก็ตื่นแล้วพี่เอาไปใช้แล้วก็ไปกด ไอ้นั่นแหละคุยกับมันนั่นแหละครับ
โอเคอันนี้คือตื่นใช่ไหม
ใช่
ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ก็ก็ด่า <laughs> ด่าไฟนะคนดู
ก็ด่าด่าไว้ด่าไว้ก็ได้
เออด่าอะไรกันไอไปรับไอไอไปรับจบไอ้เหี้ยโอเคนะผมก็สำหรับวันนี้นะครับประมาณนี้ก่อนเลยละกันเนาะถ้าหากใครชอบอย่าลืมนะครับผมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าผมพูดตรงไหนผิดก็ขออภัยด้วยในณที่นี้นะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนละกันขอให้ทุกคนสนุกกับอัปเดตนี้ด้วยละกันนะครับและเกิดว่าพูดติดขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่าไม่อาจตอนดึกแล้วกูสมองแม่งเบลอนะครับผมโอเคคนดูไปแล้วคนดูผมก็เล่นจอยไม่เป็นนะประมาณนี้นะครับผมโอเควันนี้ผมไปนะคนดูครับไปบ่ายครับผม see you ครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายคนดูดิบาย
บ๊ายบายครับ
โอเคอันนี้ทุบหัวเลย